สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Minecraft นะครับ และวันนี้นะครับเราอยู่กันใน map ของ Tomb Crafter to Egypt นะครับผม ก็วันนี้นะครับผมจะมาเล่น map นี้ท่านผู้ชมดูกันนะครับ ซึ่งผมค้นหาแล้วมันผมคิดว่ามันเป็น map ที่น่าสนใจนะฮะ แล้วก็มันน่าค้นหามากเลยอะนะสำหรับ map นี้นะครับเดี๋ยวเรามาอ่านกันก่อนเลยนะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ map อะไรแบบนี้นะครับ ก็เนื้อเรื่องนะครับก็คือเราจะต้องเข้าไปในอียิปต์นะครับ เพื่อทำภารกิจของเรานะครับ ภารกิจของเรานั่นก็คือการตามหาอ่าสิ่งประดิษฐ์นะครับ โบราณที่แบบว่าอ่าอยู่ในนั้นนานแสนนานแล้วนะครับผม อันนี้ก็คืออ่าทูทานคามูนเนี่ยท่านผู้ชม เป็นหมวกทูทานคามูนนะครับ ก็จะเป็นเหมือนหมวกของอียิปต์โบราณนั่นแหละนะครับผม เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพให้ดูนะครับ เป็นประมาณนี้เลยนะ โอเค ก็มันบอกว่าไอ้เจ้าหมวกเนี่ยตามตำนานอ่ะบอกว่าหมวกเนี้ยมีพลังที่จะสามารถครอบครองโลกได้กันเลยทีเดียวเชียวนะครับ โอ้โห เวอร์จัดเลยนะฮะ ข้างล่างก็จะเป็นเครดิตของผู้สร้างนะครับ ไปไปลุยกันเลย ไปครับผม เราจะเดินเข้าไปกันเลยนะครับ โอ้โห ข้างล่างนี่ ตรงนี้ก็จะเป็นรูปปั้นอะไรแบบนี้นะครับ เพียบเลย ตรงนี้คืออะไรฮะ มันจะเป็น YouTube Channel อ๋อเขาเขาก็ยังบอกอยู่นะครับว่าเป็นแบบว่าช่องของผู้สร้างนั่นเองนะ ตรงนี้มีของนะครับ ผมไม่รู้ว่ามันมีภาคหนึ่งหรือเปล่านะครับ เพราะว่าในชื่อแบบนี้มันเขียนเป็นเลขสองนะ ผมคิดว่าน่าจะมีภาคหนึ่งนะครับ ถ้ายังไงเดี๋ยวถ้าเจอภาคหนึ่งเดี๋ยวผมจะมาแคสให้ดูอีกทีหนึ่งนะฮะ ว้าว อะไรกันนะครับเนี่ย แหมท่านผู้ชมครับ มีทางนี้ไว้ทำไมปะโถเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมตรงนี้เป็นรูวะ ลงไปไม่น่าจะรอดนะท่านผู้ชม โอเค ไปไปไป มาดิครับเฮ้ยนี่หลบหลบแบบดิจิตอลหลบแบบดิจิตอลโคตรเทพเลยเรา ตรงนี้รู้สึกจะต้องปากวกขึ้นไปเนี่ยท่านผู้ชม โอเค เฮ้ย ตรงนี้มีอะไร อ๋อ มีดาบแล้วก็ขนมปังให้นะฮะ โอเค หยิบมาเลย มีให้สองอันก็หยิบมาสองอันเลยนะฮะ นี่แน่กินเค้กซะหน่อย กินเค้กซะหน่อย save หน่อยไหม save หน่อยไหมโอเค มันน่าจะ save ให้เรามั้ง respawn set โอเค น่าจะเรียบร้อยละ โอเค มันน่าจะไม่มีอะไรมากนะครับ มันน่าจะให้เราปากวดนะครับตรงนี้ ชึบ นี่แน่ยึบอุ้ย ตรงนี้เป็นน้ำแข็งนะผู้ชม นี่ ยึบเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยึบมารอดอยู่ รอดอยู่ ยังไม่ตก ยังไม่ตก ถ้าตกไปก็ไม่น่าจะตายหรอกนะครับ แต่ว่ามันจะเสียเวลานั่นเอง ชึบ นี่แน่ ตรงนี้เป็น soul sand เหรอเนี่ยฮะ นี่แน่ ไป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 ผมต้องรอมันนิ่งก่อนนะท่านผู้ชม เพราะว่า เพราะว่าถ้าไม่นิ่งนี่เราเสี่ยงที่จะตกได้นะฮะ จึ๊บ จึ๊บเบ้ยนิ่ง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 เฮ้ยลื่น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 จะตกจะตก ข้างล่างแม่งก็แบบมีธนงธนูเต็มเลยนะฮะ เฮ้ยจะตกจะตกจะตก ชึบ นี่แน่ เดี๋ยวก็ไปเรื่อยๆเลย ชึบ นี่แหละ นั่นแหละ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยังไม่จะตกนะยังไม่จะตก แป๊บนะ ข้างบนนี่ค่อนข้างที่จะสูงเลยเนี่ย เฮ้ย ตก โอ้โห เวรกรรม ตกเฉยเลย เฮ้ย ธนู ธนู โห เราโดนธนูไฟ เจ็บจัดเลย เจ็บจัดเลย ไม่นะ โห เจ็บจัดเลย เจ็บจัดเลย เพราะว่าน้ำยาอะไรพวกเนี้ย มันน่าจะต้องใช้นะ เวลาไปข้างบนนู่นน่ะ ผมก็เลยคิดว่ายังไม่ต้องใช้จะดีกว่านะครับ ตอนที่อยู่ตรงนี้นะ โอเค เราต้องผ่าน เราต้องผ่าน เฮ้ย ทำไม เฮ้ย ทำไมผมกดมันไม่ติดวะ เฮ้ย ทำไมกดไม่ติดวะ เฮ้ย ตื่นเต้น ตื่นเต้น บอกเลยว่าตอนนี้ตื่นเต้นจัด ชืบ นั่นแหละ ชืบ ชุย ผมนึกว่าจะโดนอะไรข้างบนนี้ซะแล้วซะอีก ตรงนู้นมีกล่องนะท่านผู้ชม เปิดไม่ได้เหรอ เปิดไม่ได้เหรอ เปิดได้ไหม ยังไม่ได้นะฮะ โอเค ข้างบนไม่มีอะไรต่อหัวเราให้ตกลงไปหรอกนะ อ่า checkpoint นะครับ โอเค checkpoint ตรงนี้ อ๋อ มีน้ำอะไรแบบนี้ ตรงนี้อยู่ตรงนี้ด้วยนะ เฮ้ย ตรงนี้มีชุดเกราะแล้วก็ธนูนะท่านผู้ชม ถือว่าโอเคเลยนะฮะ อืม ใส่ชุดเกราะ diamond ไปก่อนเลยฮะอย่างแรก ผมว่าข้างหน้าน่าจะมีอะไรอันตรายอันตรายรออยู่แน่ๆเลยฮะ เพราะว่าถ้าไม่งั้นนี่ มัน มันไม่น่าจะมีชุดเกราะมาให้เราหรอกนะฮะ ชึบ อื้อหือ จะหนืดไปไหนล่ะเนี่ยท่านผู้ชม ชึบ นั่นแหละ ชึบ วันนี้เรามาตะลุยแบบนี้บอกเลยว่ามันต้อง easy สำหรับเรา เชื่อ เชื่อ อุ้ย ท่านผู้ชมจะตก จะตก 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 ชึบ เฮ้ย ตก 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 โอ้ย เกือบตาย ไป ลุยเลย ไม่ต้องไปเกรงไปกลัวมันฮะ ชึบ นั่นแหละ ไปเลย ชึบ ไปเลย อุ้ย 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 จะตก จะตก อุ้ย จะตก จะตก ยึบ จะตก จะตก รู้สึกมือตอนนี้เหงื่อออกมากเลยนะท่านผู้ชม เหงื่อ เหงื่อออกมากเลยอะ เดี๋ยวกินก่อนแล้วกัน มา จะยังไง จะยังไง ชึบ นั่นแหละฮะ ชึบ นี่ มาตรงนี้แล้ว มาตรงนี้แล้วก็ขึ้นไปเลย ขึ้นไปเลย ขึ้นไปเลยตรงนี้ อ่า เด้ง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 นะฮะ เด้ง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 หมดเลย ตรงนู้นก็เป็นทางผ่านไปแล้วนี่ว่า ชึบ เฮ้ย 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 นี่แน่ นี่แน่ ไป อึบ นี่แน่ เฮ้ย ผ่านได้แล้วฮะท่านผู้ชม ตรงนี้ก็จะมีรองเท้าให้นะฮะ เฮ้ย ตรงนี้ เฮ้ย ตรงนี้มีเนื้อนะครับ มีแบบว่าของกินให้เรานะครับ โอเค จะใส่เป็นรองเท้า diamond แล้วกันนะ มันจะ safe กว่าอะไรแบบนี้นะครับ โห ลงไปโคตรลึกเลยนะท่านผู้ชม เฮ้ย อะไรมันจะลึกขนาดนี้ อ๋อ ลง มันลงไปอย่างนี้ได้นี่หว่า บล็อก slime อยู่ข้างล่างใช่ไหม ดึง นั่นแหละ เฮ้ย ตรงนี้ อ้าว มีชุดเกราะฮะ เฮ้ย มีแอปเปิลทองท่านผู้ชม เฮ้ย เราแป๊บๆ เดี๋ยวผมไปเก็บรายละเอียดของ map ก่อน อืม ตรงนี้มัน อ่า ดาบ diamond นะท่านผู้ชม เยี่ยมไปเลยฮะ เดี๋ยวผมจะเก็บรายละเอียดของ map ก่อนแล้วกัน ชึบ เอ้า ไม่ ไม่ทันนะ ไม่ทัน ไม่ทัน ขึ้นไปนะฮะท่านผู้ชม ชึบ อ่า ได้แล้วท่านผู้ชม เฮ้ย แป๊บ ตรงนี้คืออะไรวะ ไม่รู้ช่างมันอะเดี๋ยวเราจะเก็บของที่จำเป็นไปก่อนแล้วกันอ่ะโอเคตรงนี้มีดาบเพชรใช่ไหมเอาออกได้เนาะเป็นไรปะอุ้ยอุ้ยท่านผู้ชมโอ้ผมเกือบกดโดนก่อนแล้วอุ้ยอุ้ยโดนโดนโดนเจ็บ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 ไปลงไปเลยฮะท่านผู้ชมไม่จำเป็นต้องกลัวสิ่งใดแล้วตอนนี้เฮ้ยตรงนี้มีธนูสินะไป I am the Flash อุ้ยอุ้ยอุ้ยเจ็บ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 เราโดนแค่นัดเดียวเองมั้งเออไม่เห็นจะเป็นไรเลยอ่าตรงนี้ก็กี่นาทีแล้วเนี่ยกี่นาทีวะนะสามนาทีนะครับก็เพียงพอที่จะทำให้เราปากัวไปจนถึงสุดนู้นได้นะโอเคแป๊บนะตรงนี้มีอะไรอ่ะอ๋อตรงนี้มีให้ save ตรงนี้ด้วยนะฮะทิปก็คือเอ่ออะไรไม่รู้นะครับแต่ว่าเราจะไม่ใช้ทิปที่เขาให้มานะครับเราจะใช้วิธีการของเรานั่นเองนะไปแล้วก็ไปกันเลยฮะเอ่อทางไหนดีวะเนี่ยชืบนั่นแหละชืบนั่นแหละฮะถูกต้องถูกต้องอ่าน่าจะมาทางนี้น่าจะถูกนะฮะเฮ้ยตรงตรงนู้นมีกล่องอ่าเราเราต้องเราต้องเก็บ puzzle พวกนี้ให้หมดก่อนแป๊บนะครับท่านผู้ชมถ้าถ้าผมไม่เห็นตรงไหนก็ต้องขอประทานโทษมาในที่นี้ด้วยนะครับโอเคท่านผู้ชมก็ช่วยช่วยช่วยกันมองหน่อยก็ดีนะฮะก็นั่นแหละครับตรงนี้อ้าวตรงนี้มีบันไดลงด้วยเหรอผมกำลังรู้ว่าเนี่ยว่ามันมีบันไดทางลงอยู่ตรงเนี้ยเก็บก่อนตรงนี้คือ Jack O'Lantern นะครับมี Jack O'Lantern แล้วก็มีอ่าบล็อกเหล็กนะเหมือนจะให้เราสร้าง golem ไว้ตรงนี้หรือเปล่าอะไรยังไงนะครับก็ไม่แน่ใจเหมือนกันถ้าจะให้เราสร้าง golem ไว้ตรงนั้นก็น่าจะแบบว่าอ่าให้แบบปราบพวกซอมบี้แทนเราอะไรแบบนี้นะครับอืมก็น่าจะโออยู่นะชืบมาตรงนี้เลยฮะชืบแล้วก็ชืบอ่าแล้วก็ชืบไปเลยไปรัวๆครับกระโดดรัวๆเราต้องไม่ตกฮะงานนี้โอเคถือว่าโอเคอยู่นะครับที่เราไม่ตกไม่มีอะไรใช่ไหมเฮ้ยทำไมมันเปิดง่ายแบบนี้ผมนึกว่ามันจะมีกับดักนะเนี่ยเริ่มระแวงแล้วท่านผู้ชมเริ่มระแวงอ่ะ set spawn point ก่อนแล้วกันไม่รู้มันเซตได้หรือเปล่านะตอนนี้มันเซตให้หรือเปล่านะไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับตรงนี้มีอะไรวะไม่มีอะไรใช่ไหมเนี่ยเฮ้ยตอบเป็นบล็อกนี้แล้วกันนะอุ้ยท่านผู้ชมอู้แสดงว่าเราตอบผิดใช่ไหมแสดงว่าเราตอบผิดแน่ๆเลยนะท่านผู้ชมอู้โดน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 โอเคผมอ๋อผมต้องเอาสวิตช์นั้นลงใช่ไหมนี่ไงอ่าเราก็ไม่ต้องอะไรมากเออนี่ไงเออได้ว่ะได้ว่ะแป๊บนะครับอืมนี่ปะนั่นไงนั่นไงนั่นไงข้างบนลงมาแล้วโอ้โหหล่นจากข้างบนลงมาฮะนี่ก็ปิดซะเลยโถ่เอ้ยน้ำแข็งเหรอเฮ้ยน้ำแข็งใช่ด้วยอ่ะมันคืออะไรครับเนี่ยชื่อไปเลยฮะท่านผู้ชมโหมีการแบบปิดปงปิดเปิดปิดเปิดปิดเปิดอะไรแบบนี้ไปแบบกินก่อนกินก่อนกินก่อนตอนนี้หิวมาก อ้าว ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรจริงๆอะเนี่ย เฮ้ย ข้างหน้า เฮ้ย มีดาบ ไอ้ Enchant นะ Sharpness V แล้วก็ Knockback สอง Unbreaking สาม โอ้โห ดีมาก ดีจัดเลย บอกเลยว่าดีจัดจัด ดีจัดจัด แบบนี้ครับ ผมเก็บไอ้พวกนี้ไว้ก่อน ผมว่ามันได้ใช้แน่ๆอะ ไอ้พวกเนี้ย เออ ได้ใช้แน่ๆเลย นี่ไง ทำไมมอนมันไม่เกิดเลยนะท่านผู้ชม คุณสามารถกลับไปที่จุดเริ่มต้นได้เลย อะไรแบบนี้ เฮ้ย เขาให้แบบว่าเช็คมา YouTube ของเขาด้วยนะครับ เอ่อ ถามจริงมันจะไม่มีมอนเกิดเลย เฮ้ย แป๊บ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  เฮ้ย แป๊บแป๊บแป๊บ ตรงนู้นมันมีกล่อง เฮ้ย ฝั่งซ้ายก็มีกล่อง มีน้ำยานะฮะ เฮ้ย แล้วไหน ไหนหมวกที่เขาว่ากันนะ เอาหมวก หมวกที่คนสร้างแมปว่าอยู่ไหนเนี่ย นี่ไงท่านผู้ชม โอ้โห โอ้โห ท่านผู้ชม หนึ่งร้อยเลยเหรอวะ เฮ้ย เกินไปเปล่า เฮ้ย ผมว่าเราต้องปรับเป็นตอนกลางคืนหรือเปล่า มันถึงจะแบบมีมอนเกิด อย่างน้อยก็ขอไฟซะหน่อยละกันนะ เจ้าซอมบี้ทั้งหลาย มามามา ยังไง ยังไง เออ อย่างนี้ดิวะ เออ อย่างนี้หน่อยดิ นี่แน่ นี่แน่ ได้ลองใช้ดาบซะหน่อย นี่แน่ นี่แน่ เป็นไงอะ เป็นไงอะ รู้เรื่องกันเลยทีเดียวเชียวอะ เป็นไงอะ เออ เดี๋ยวก็เจอนี่เลย เรามีหัวแจ็คออเรนเทิลด้วยนะ ว่าไง ว่าไงพวกพวก นี่แน่ โดนไป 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 นี่แน่ โดนไป โดนไปอีกหนึ่งที โดนไปอีกหนึ่งที โอ้ มันจะง่ายเกินไปแล้วนะครับท่านผู้ชม ใครที่มีแมปที่ยากๆก็ส่งมาให้ผมเล่นได้นะครับท่านผู้ชม ก็จะลองเล่นดูนะครับ แล้วก็นำมา cast นั่นเองนะฮะ ยังไงผมก็ต้องมา cast แล้วก็ให้ท่านผู้ชมดูอยู่ดีนะครับ จะไม่ จะไม่มีการเล่นก่อนใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับ โอเค จะเล่นแบบว่าให้ท่านผู้ชมดูในคลิปนี้เลยนะครับ คลิปนี้ก็เป็นแบบว่าการเล่นเลยนะครับ ไม่ได้ ไม่ได้แบบว่าเตรียมตรงเตรียมตัวอะไรก่อนเลยนะครับ เฮ้ย มีแค่นี้จริงๆเหรอพวกซอมบี้พวกเนี้ยฮะ แหม่ท่านผู้ชม เดี๋ยวผมก็จะกลับไปกันแล้วนะครับ กลับออกไปข้างนอกนะฮะ หลังจากที่เราได้หมวกมหาอำนาจเรียบร้อยแล้วนะครับ ไป ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะ แป๊บนึงเดี๋ยวผมขอไปตรวจเช็คในห้องนี้อีกทีหนึ่งดิ อ่า ไม่มีอะไรจริงๆใช่ไหม โอเค ไม่น่าจะมีแล้วนะครับ นี่แน่ เป็นไง อ้าว อ้าว โดน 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 เป็นไงอะ โดน โดน นี่แน่ ตายดิ ตายดิ อ่า ตี ตี อ่า ตายดิ โห หมวกผมนี่มัน โอ พี จริงๆเลยนะครับ อ่ะ มาดิ มาดิ ปิดประตูขังไปเลย เฮ้ย เฮ้ย มันพังประตูได้เหรอวะ นี่แน่ นี่แน่ ซอมบี้มันพังประตูได้อะท่านผู้ชม มันทรงพลัง จะขนาดไหนกันเชียว นี่แน่ เป็นไงอะ โดนไปดิ โดนไปดิ ไปครับผม กลับกันเลย ไป กลับ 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 มาดูกันว่าเราจะกลับได้หรือเปล่า ยังไงก็น่าจะกลับได้อยู่แล้วนะ ไม่น่าจะใช่ปัญหายากอยู่แล้ว รู้สึกชุดเกราะนี่จะทนไฟได้หรือเปล่านะ อืม protection หนึ่งร้อยเหรอ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวถ้า ถ้าตกเดี๋ยวก็น่าจะรู้เองนะ เออ ไม่ตกหรอกครับ ระดับเราแล้วไม่ตกหรอก อืม ไม่ตกหรอก ไม่ตกแน่นอน อุ้ยเชี่ย เหี้ย ตก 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 มันกันไฟจริงด้วยนะท่านผู้ชม มันแทบไม่เป็นไรเลยฮะ ไม่ต้องกินก็ได้นะเนี่ย จริงๆไม่ต้องกินก็ได้นะเนี่ย โอ้โหบอกเลยว่ามัน โอ พี สมชื่อจริงๆนะท่านผู้ชม โอ พี จัดๆเลยอ่ะ เฮ้ยมันโกงเกินไปแล้ว มันจะโกงเกินไปแล้ว เออ นี่ไงก็ทางนี้ไง เออ ไม่เห็นจะเป็นอะไรเลย โอ้ เมื่อกี้บอกเราจะไม่ตกซะหน่อย จะเทซะหน่อยท่านผู้ชม ตกซะได้ฮะ ค่อยๆลงไปแล้วกันนะฮะ ชืบนั่นแหละ นี่แน่ เออ ไม่เห็นจะเจ็บเลย โห บอกเลยว่าหมวกนี่ทรงพลังมากนะท่านผู้ชม เนี่ยลงไปว่ายลาวายังได้เลยนะท่านผู้ชม โอ้โห โคตรโหด บอกเลยว่ามีมูลค่าแพงมหาศาลแน่ๆเลยฮะ ถ้าเรานำไปขายเนี่ย อืม แล้วแม่งใครจะซื้อวะเนี่ย โอเค สำหรับการผจญภัยในแมปนี้นะครับ ก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับ ก็เดี๋ยวถ้ายังไงมีภาคหนึ่งเดี๋ยวผมจะมาแคสให้ท่านผู้ชมดูแล้วกันนะครับ ก็เห็นว่ามันเป็นเลขสองอะเนาะ เออ มันน่าจะมีภาคหนึ่งอยู่มั้ง ถ้าไม่มีเดี๋ยวยังไงก็จะมาแจ้งอีกทีนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้าหมวกทูทานคามูนนะครับ ก็บอกเลยว่าเป็นหมวกที่ โอ พี จะจัดเลยนะท่านผู้ชม แต่ว่าถ้ามันมี texture ที่แบบมันสวยๆกว่านี้ก็น่า น่าจะโอเคกว่านี้นะครับสำหรับแบบนี้นะครับผู้สร้าง map ทำมาได้ดีมากๆเลยนะครับ ในเรื่องค่อนข้างน่าสนใจนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะฮะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะฮะที่สำคัญนะกดกระดิ่งให้กันด้วยนะจ๊ะ ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย